ทัณฑ์รักเพลิงพิศวาสตอนที่สิบเก้า คนสำออยก็ยังสำออยต่อไปเรื่อยๆ กระทั่งโดนเรียกตัวไปกินข้าวครั้งแรก อิดออดอยากให้มีคนป้อน แต่กลัวว่าจะล้ำเส้นมากเกินไป เพราะยังไม่แน่ใจว่า ความโกรธได้เลือนหายไปจากคนตัวเล็กจนหมดหรือยัง จะไปช่วยดีดี้ทำงานเหรอ ร้องถามออกไปเมื่อเห็นรุ้งพราวลุกขึ้นเตรียมจะเดินออกจากบ้าน ทั้งที่เขายังกินข้าวต้มไม่หมดด้วยซ้ำ จะไปถามชบานะคะว่ามียาบ้างไหมเพราะเท่าที่ค้นๆดู รุ้งไม่เห็นว่ามันจะมีสักแผงเลย คนตอบอมยิ้มเล็กน้อยเมื่อริคาโดรีบถาม มองแล้วเหมือนเด็กที่ติดมารดาอย่างไรอย่างนั้น ทำไมคะ กลัวว่าจะโดนทิ้งหรือไง เธอถามอย่างล้อเลียนจนคนตัวโตหน้าตึงก่อนจะรีบตักข้าวต้มเข้าปากกลบเกลื่อนอาการหวงของของตัวเอง รีบมาก็แล้วกันเธอก็รู้ว่าฉันกำลังไม่สบาย ไหนๆก็ไหนๆแล้วยอมรับมันไปเลยก็แล้วกันว่า ตอนนี้เขากำลังมีอาการที่เรียกว่าติดเมีย ค่ะจะรีบกลับมาดูแลก็แล้วกัน คนที่ไม่สบายแต่ว่าตัวไม่ร้อนไม่มีไข้มีแต่เหงื่อ รุ้งพราวทิ้งท้ายไว้แค่นั้นก่อนจะเดินออกไป ส่ายศีรษะแล้วก็ยิ้มออกมา ถึงกับต้องลงทุนขนาดนี้เลยหรือไงกันนะ แคร์รุ้งมากขนาดนั้นเลยเหรอคุณริก เธอไม่ได้ไปหาชบาหรอกนะเพราะตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจกับอาการของคนที่อ้างว่าป่วย พอสังเกตดีๆถึงรู้ว่าริคาโดแค่แกล้งกันเท่านั้น ไม่ได้โกรธแต่อดที่จะเอ็นดูชายหนุ่มไม่ได้ ร่างบางทิ้งตัวนั่งลงบนพื้นทราย เหมือนกับวันแรกที่เกิดเรื่องขึ้น เธอมานั่งร้องไห้และตัดพ้อถึงโชคชะตา ที่ทำให้ต้องมาพบเจอกับเรื่องร้ายๆรวมไปถึงคนไร้อารยธรรมอย่างริคาโด ก็นะ ตอนเจอกันครั้งแรกนอกจากจะไม่ชอบขี้หน้ากันแล้วเขายังต่อว่าให้เธออับอายไม่เว้นแต่ละวัน ถ้อยคำเจ็บๆแสบๆคันๆนั้นฟังแล้วยังอึ้งไม่คิดว่าจะหลุดออกมาจากปากของผู้ชายคนหนึ่ง คนอะไรปากจัดยิ่งกว่าแม่ค้าในตลาดเสียอีก ขนาดเธอเป็นผู้หญิงยังนึกถึงคำด่าแบบนั้นไม่ได้เลย แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ทั้งสถานะที่เป็นอยู่รวมไปถึงความรู้สึกของเธอ และของตัวชายหนุ่มเองก็ด้วย โดยเฉพาะคนหลังนี้เปลี่ยนไปอย่างเป็นคนละคนกัน แต่สิ่งที่ยังอยู่ก็คือ ความเอาแต่ใจ จนเธอต้องเล่นไม้แข็งกับเขาบ้าง ไหนว่าจะไปหาชบา ทำไมมานั่งตรงนี้ล่ะยายเตี้ย เสียงทุ้มดังขึ้นจากทางด้านหลัง พร้อมกับฝ่ามือใหญ่ที่ยีผมของเธอ รุ้งพราวไม่ได้หันไปมองก็รู้ว่าเป็นใครที่เดินเข้ามา และตอนนี้เขานั่งลงข้างๆตัวเธอ นี่คุณ ไม่สบาย จะมานั่งตากแดดตากลมทำไมคะ น่าแปลก ทั้งที่เมื่อวานร้อนแทบตับแตก แต่วันนี้ดันไม่ค่อยมีแดดเสียนี่ อากาศเมืองไทยช่างแปรปรวนเหลือเกิน หากยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เธอว่าต้องมีคนไม่สบายจริงๆ เออ ขอโทษที่โกหก เธอเองก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นไม่พูดแบบนั้นหรอก คนที่ไม่สบายแต่ตัวไม่ร้อน ไม่มีเหงื่อไม่มีไข้ ริคาโดฟังแล้ว รู้ทันทีว่าโดนจับได้ และไม่อยากแก้ตัวอะไรทั้งสิ้น แล้วทำไมต้องหลอกรุ้งด้วยล่ะคะ หญิงสาวถามพร้อมกับหันหน้าไปมองชายหนุ่ม แต่ดวงตาคมเข้มมองออกไปยังท้องทะเลกว้าง ก็เธอไม่ยอมพูดกับฉัน น้ำเสียงของเขานั้นมีแววตัดพ้อเล็กน้อยเจือปนอยู่ด้วย จนรุ้งพราวต้องวางมือทาบบนหลังมือหนา แล้วบีบเบาๆ ริคาโดหันหน้ามามองภรรยาทางพฤตินัยด้วยความแปลกใจเล็กน้อย คุณริก คุณริกทำผิดก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมา รุ้งน่ะไม่ชอบเวลาที่คุณริกเอาแต่ใจ บางอย่างก็ไม่มีเหตุผล จำได้ไหมที่รุ้งเคยบอกว่าเราสองคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เพราะเรื่องที่เกิดขึ้น ดังนั้นเราต้องพยายามปรับตัวเข้าหากัน ไม่น่าเชื่อ แค่เพียงน้ำเสียงราบเรียบของเธอทำให้ริคาโดยอมฟังอย่างนิ่งสงบ เหมือนจะเป็นเด็กตัวน้อยๆ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ รุ้งพราวดูโตเป็นผู้ใหญ่ มีหลักการมากกว่าเขาเสียอีก เฮ้ย ฉันยังคงพยายามไม่มากพอ แต่สัญญาว่าจะไม่เอาแต่ใจแบบนั้นอีก ก็แค่ไม่อยากให้เธออยู่ห่างจากฉันเท่าไหร่ บอกตามตรงเลยนะ ว่าฉันก็อายที่พูดอะไรแบบนี้ เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตนะนะ แต่เพราะเป็นเธอ อยู่ๆทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป ฉันอาจจะยังปรับตัวไม่ทัน ยังชินกับอะไรเดิมๆที่ติดเป็นนิสัย นี่ก็เปลี่ยนไปจากเดิมมากแล้วล่ะค่ะ รุ้งแค่อยากให้คุณริก ลดอารมณ์ร้อนๆแล้วก็การออกคำสั่งพวกนั้นเฉยๆ ส่วนคำพูดคำจาก็ช่วยนึกถึงใจเขาใจเราบ้าง บางคำ รุ้งเองก็เจ็บเพราะคำพูดที่คุณริกไม่ได้คิด ยัยเตี้ยเนี่ย เออเรียกได้ใช่ไหม เขาถามด้วยความกังวลใจ แต่คนฟังกลับยิ้มขำๆ ทำไมริคาโดกลายเป็นคนขี้กังวลไปแล้ว อย่าประมาทสิคะ แค่เป็นคนเดิม แต่ที่ต้องปรับคือข้อเสียบางอย่างเท่านั้นเอง นี่ เธอไม่รู้หรอกว่าฉันแทบจะบ้าตาย ตอนที่เธอไม่ยอมพูดด้วยนะ คนตัวโตแค่นหัวเราะแห้งๆ ก่อนจะขยับตัวหันหน้าเข้าหาคนตัวเล็ก นี่ จะบอกแบบตรงๆนะ รู้ไหมว่าอายแค่ไหน แต่เพื่อความชัดเจนฉันจะพูด ไม่อยากโดนเธองอนอีก ไม่ชอบเวลาแบบนั้นชะมัด รุ้งพราวหัวเราะเสียงดัง กับแค่การที่ต้องพูดคุยกันอย่างเปิดใจ มันทำให้ริคาโดเครียดขนาดนี้เลยหรือไงกัน เธอน่ะ เปิดใจให้เขามาตั้งหลายรอบแล้ว แต่เขานั่นแหละที่ชอบทำเป็นเล่นๆ อย่ามาหัวเราะสิ เดี๋ยวก็จับเหวี่ยงลงทะเลเลยนี่ นี่สินะ ตัวจริงของริคาโดที่กลับมาแล้ว พูดมาสิคะ รุ้งรอฟังอยู่ สบตาชายหนุ่มไม่ละไปไหน อยากจะรู้ว่าเขาจะพูดอะไรออกมา ถ้าโกหกต้องหลบตากัน แต่ถ้าเป็นความจริง เขาต้องจ้องตากลับมา ที่ เอ่อ ที่ฉันบอกว่าชอบเธอ ตอนนี้คิดว่ามันน่าจะเลยคำว่าชอบไปแล้ว เพิ่งมารู้สึกเมื่อคืนนี่เอง มันรู้สึกเจ็บหน่วงๆยังไงก็ไม่รู้ ให้ตายเถอะ ริคาโดไม่ได้หลบตา เขากำลังพูดความรู้สึกที่อยู่ข้างในออกมาจนหมดเปลือก รู้บ้างไหมว่า คนฟังหัวใจกำลังเต้นแรงมากแค่ไหน เรื่องของเราน่ะ มันข้ามขั้นเกินไปมาก แล้วตอนนี้ฉันไม่ได้แค่อยากจะรับผิดชอบเธอนะ มันกลายเป็นอยากจะดูแลเธอมากกว่า คุณริก ยิ่งกว่าตอนนั้นที่โดนสารภาพว่าชอบเสียอีก ไม่รู้ว่าเธอจะเสียใจหรือเปล่า ถ้าฉันจะบอกว่าอยากให้เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อยากให้อยู่ที่นี่กับฉันตลอดไป มือของคนที่อยู่ด้านล่างพลิกขึ้นมาประสานนิ้วเข้าหากันกับมือบาง เขาบีบกระชับเหมือนเรียกความมั่นใจที่จะพูดประโยคต่อไป ฉัน เออ ฉันกำลังคิดว่า ฉันคงหลงรักเธอเข้าเต็มเป่าแล้วล่ะ เยเตี้ย เขาพูดออกไป พูดออกไปแล้วจริงๆ เหมือนยกก้อนหินก้อนใหญ่ๆออกจากอก มันโล่งที่สามารถพูดสิ่งที่คิดว่ามันยาก แต่ตอนนี้เธอได้ฟังมันแล้ว เน่ คงเป็นเพราะว่าเธอแช่งฉันเอาไว้ คนหรือแม่มดกันแน่ถามหน่อย ถ้าตัดประโยคหลังๆออกไป จะโรแมนติกกว่านี้นะคะ แต่เธอนึกขอบคุณที่เขาพูดมันออกมามากกว่า ไม่อย่างนั้นคงประหม่าจนพูดอะไรไม่ออก ฉันสารภาพรักกับเธอไปแล้วนะ เออ ช่วยพูดอะไรที่มันตรงประเด็นหน่อยเถอะ ริคาโดถอนหายใจเฮือกใหญ่ เหมือนโดนเยเตี้ยนี่แกล้งพลิกลิ้นไปมา เธอก็น่าจะรู้ว่าตอนนี้ สิ่งที่เขาอยากฟังที่สุดก็คือคำตอบ คุณริกน่า ผู้หญิงเขาชอบโมเมนต์หวานๆกันนะคะ รุ้งพราวบอกยิ้มยิ้ม แม้ไม่อยากยอมรับ แต่ก็ต้องยอมรับว่า ประโยคสารภาพของเขานั้น ฟังดูแล้วถึงจะดูห้วนๆ แต่ก็ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงจนน่ากลัว หวานแล้ว หวานได้แค่นี้แหละ ครั้งหน้าจะไปฝึกมาใหม่ก็แล้วกัน คนพูดยิ้มกว้างจนปากจะฉีกถึงรูหู เมื่อเยเตี้ยของเขาเอนศีรษะมาซบที่ไหล่ ส่วนเรื่องของยายอลิสอะไรนั่นเธอก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะจัดการเองยายนั่นน่ะ ไม่มีสิทธิ์มาตามทวงตัวฉันคืนหรอกนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของฉัน ฉันยกให้เธอไปหมดแล้วเยเตี้ย หวานได้แค่นี้จริงๆนะเหรอ แต่ทำไมเธอเขินยิ่งกว่าเก่าเสียอีก งั้นทุกอย่างในร่างกายของรุ้งก็เป็นของคุณริกเหมือนกันค่ะ เสียงหวานตอบอุบอิบ แหม รู้สึกอยากจะดื่มนมจืดขึ้นมาทันที เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันอร่อย และก็มีประโยชน์มากกว่านมหวานมากแค่ไหน โอ้ย ร้องเสียงดังเมื่อถูกมือเล็กๆหยิกเข้าให้ เน่ ฉันเจ็บนะเยเตี้ย เธอเล่นหยิกตรงหัวนมเลยเหรอ ชายหนุ่มได้แต่สูดปาก ทะลึ่ง เดี๋ยวจะโดนมากกว่านี้อีก รุ้งพราวชี้หน้าและแวะใส่ แก้มใสแดงก่ำด้วยความอาย หวานหวานอยู่ก็ชอบวกเข้าเรื่องหื่นๆ ไม่คิดเลยว่าริคาโดจะเป็นคนหื่นกามได้มากขนาดนี้ แหมคิดว่าฉันรักฉันหลงแล้วจะข่มได้อย่างนั้นน่ะเหรอ ระวังเวลาโดนเรียกคืนก็แล้วกัน จะมาร้องโอดครวญ คุณริกคะ คุณริกขา ฉันก็จะไม่มีวันปราณีเธอหรอกนะ ขู่พร้อมกับครางหึมๆในลำคอ คนบ้า สำนึกได้ไม่กี่นาที ก็กลับมากวนประสาทเหมือนเดิมอีกแล้วนะ แต่แบบนี้นี่แหละ ที่ทำให้เธอรู้สึกว่าคนตรงหน้า คือริคาโดตัวจริงเสียงจริง กวนประสาท แล้วรักไหมเล่า ถามหยอกหยอกแต่อยากรู้สุดหัวใจ ไม่บอกหรอกค่ะ รุ้งพราวแลบลิ้นใส่ ก่อนจะรีบลุกขึ้น แล้วเตรียมจะวิ่งหนี แต่ก็ยังช้ากว่าคนตัวโตที่คว้าร่างบางไว้ได้ทัน พร้อมกับช้อนตัวอุ้มขึ้นอย่างง่ายดาย คุณริก ไม่เอานะ จะทำอะไร เล่นน้ำกัน ตั้งแต่อยู่ที่นี่ เธอยังไม่เคยเล่นน้ำเลยนี่ ริคาโดหัวเราะอย่างมีเลสไน ไม่เอาไม่เล่น รุ้งเพิ่งอาบน้ำมาเองนะ ได้แต่กอดคอคนอุ้มเอาไว้แน่น ในขณะที่ร่างสูง เดินลงทะเลไปเรื่อยๆ คลื่นซัดเข้ามาจนตัวเธอเปียกไปหมด รุ้งพราวซุกหน้าลงกับอกแกร่งแล้วแอบยิ้ม แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าฉันยังไม่ได้อาบนี่สิ เธอค่อยอาบอีกรอบพร้อมฉันก็แล้วกันนะ รุ้งพราวเบิกตากว้างก่อนจะส่ายหน้าไปมา ก่อนที่คนตัวโตจะไร้ความปราณี โยนคนตัวเล็กลงสัมผัสรสชาติของท้องทะเล โอ๊ย ไอ้ ไอ้คนเถื่อน รุ้งพราวต่อว่าต่อขานคนหน้าแดงก่ำ เพราะเผลอกลืนน้ำทะเลเข้าไปอึกใหญ่ ริคาโดปล่อยเสียงหัวเราะออกมาอย่างดังลั่น ก่อนจะเดินไปลูบหลังให้ร่างบาง แต่โดนมองค้อนเสียอย่างนั้น ฉันไม่เคยหัวเราะมากขนาดนี้มาก่อน เธอนี่มัน นอกจากเป็นเมียแล้ว ยังสามารถเป็นตัวตลกให้ฉันได้อีกนะ ปิดท้ายด้วยการหอมแก้มใสเน้นๆ แก้มเธอเนี่ย หอมดีนะฉันชอบ ไอ้คนบ้า ทั้งโกรธ ทั้งอาย ผู้ชายบ้าอะไรเนี่ย ชอบทำให้อารมณ์แปรปรวน รุ้งพราวกวักน้ำใส่คนตัวโตเป็นการแก้แค้นเล็กๆน้อยๆ เน่ตัวกระเปียกเดียวคิดว่าจะสู้แรงฉันได้หรือไงเยตืด พูดผ่านหยดน้ำที่กระทบใส่หน้า ริคาโดครางในลำคอเมื่อโดนร่างบางเล่นงานเข้าแล้ว สงครามย่อมๆจึงเกิดขึ้นท่ามกลางเสียงหัวเราะของชายหนุ่มที่วิ่งไล่จับคนตัวเล็กที่พยายามวิ่งหนีพร้อมทั้งเสียงกรีดร้องอย่างสุขสนาน ครึ่งชั่วโมงผ่านไป รุ้งพราวนั่งสั่นงึกๆเมื่อจู่ๆฝนก็เทลงมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ริคาโดจึงต้องรีบจับมือฉุดร่างบางวิ่งเข้าบ้านโดยด่วน ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ปกคลุมศีรษะบดบังการมองเห็น มือบางรีบดึงมันลงพร้อมกับมองค้อนร่างสูงที่ชอบแกล้งเธอ ริคาโดหัวเราะจนตาหยีก่อนจะช่วยเธอเช็ดตัว อาบน้ำเถอะเดี๋ยวไม่สบาย อากาศบ้าบอเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝน คนพูดเองรวบรัดตัดปัญหา ฉุดคนตัวเล็กให้ลุกขึ้นยืนจนมึนงงไปหมด เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคุณริกอยากอาบก็ไปอาบก่อนสิรุ้งอาบทีหลังก็ได้ รุ้งพราวบอกเสียงสั่นแต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ รอยยิ้มแสนร้ายกาจที่ทำเอาเธอขนลุกไปทั้งตัว อาบพร้อมกัน ยายเตี้ยมาเร็วๆเลย ไม่รอให้หญิงสาวได้ขัดขืนเขารีบอุ้มเธอขึ้นพาดบ่าท่ามกลางเสียงโวยวายของรุ้งพราว คุณริกทำแบบนี้ไม่ได้นะปล่อยรุ้งเดี๋ยวนี้เลยคุณริก เงียบๆนะไม่งั้นโดนจัดหนักตั้งแต่ในห้องน้ำนี่แหละ ปรามเสียงดุจนเสียงนั้นเงียบกริบ รุ้งพราวยืนตัวสั่นมองชายหนุ่มที่ค่อยๆเปลื้องผ้าตัวเองทีละชิ้นทีละชิ้น อย่าถอดนะ เธอร้องห้ามพร้อมกับยกมือปิดตาเมื่อเขาจะถอดชิ้นสุดท้าย อ้าวแม่คุณอาบน้ำนะครับไม่ถอดหมดมันจะสะอาดได้ยังไงกันเล่า เขาบอกแล้วก็ยิ้มกลิ่ม นี่แหละวิธีเอาคืนของเขาแบบที่คนตัวเล็กไม่สามารถต่อกรกับคนอย่างเขาได้อีก นี่คุณริกกำลังแกล้งรุ้งอยู่ใช่ไหมเนี่ย ถามทั้งที่ยังคงปิดตา เปล่าที่รัก ไม่ได้แกล้ง กำลังทำจริงๆต่างหากล่ะ รุ้งพราวสะดุ้งเฮือกเมื่อลมหายใจร้อนๆเป่ารดหน้าผากของเธอ มือบางถูกดึงออกด้วยฝีมือของริคาโด อดไม่ได้จริงๆที่จะก้มลงมองข้างล่างแต่แล้วก็ต้องรีบเงยหน้าขึ้นมาเหมือนเดิม ดวงตาเบิกกว้างเป็นไข่ห่านจนชายหนุ่มหัวเราะร่วน ตกใจอะไรเคยเห็นแล้วนะมันก็เป็นของเธอไงเดี๋ยวก็ชิน เขาตั้งใจแล้วว่าจะทำแบบนี้ ไม่ผิดหรอกบอกตัวเอง เพราะว่าหลังจากวันนี้เขาจะหาทางไปหาบิดาและมารดาของเธอให้ได้ คุณริก รุ้งกลัวนะ ครั้งนั้นมันเป็นเพราะฤทธิ์ยาก็เลยทำให้เธอกล้าที่จะร้องขอ แต่ว่าครั้งนี้เธอมีสติครบถ้วน ไหนเคยบอกว่าจะไม่บังคับถ้าไม่ยินยอมไงเล่า กำลังจะทำให้คล้อยตามไม่ถือว่าเป็นการบังคับหรอกนะ ริคาโดโน้มใบหน้าเข้ามาพูดใกล้ๆริมฝีปากเฉียดแก้มใสจนลมหายใจสะดุด เอานะไม่ต้องอายหรอก เราถือเป็นคนคนเดียวกันไปแล้ว จูบข้างขมับแล้วไหลลงมาวนเวียนแก้มใสที่กำลังแดงระเรื่อขึ้น คุณริก บอกมาก่อน ว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน นี่แม่คุณแต่งงานกันพรุ่งนี้เลยไม่เล่าถามอยู่ได้ รู้ก็รู้ว่าฉันคิดยังไงกับเธอ พรุ่งนี้ก็ขึ้นฝั่งไปสู่ขอเธอกับพ่อแม่ได้เลยนี่พูดจริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นเยบื้อ เวลาแบบนี้ใครเขามาถามถึงสถานะกันวะเขาอยากจะบ้าตายกับเยเตี้ยนี่จริงๆ ถ้าเอาจริงๆนะเธอไม่รอดหรอกนะไม่มีเวลามานอนตั้งคำถามแบบนี้ด้วยตั้งแต่ในห้องน้ำแล้ว นี่คุณริก เราทำมันเพราะความรักใช่ไหมไม่ใช่ความใคร่ ถามตาวาว ไม่ใช่ว่าตอนนี้เธอไม่รู้สึกอะไรนะมันอึดอัดร่างกายข้างในของตัวเองเหมือนกัน มันร้อนรุ่มไปทั้งตัว ก็นะ ดูตัวของริคาโดสิไม่ได้ผอมแห้งเลยสักนิดไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชายหนุ่มถึงได้มีไอ้ซิกแพคนั่นด้วย ทั้งๆที่อยู่บนเกาะเธอก็ไม่ค่อยเห็นเขาจะออกกำลังกายสักเท่าไหร่ ไหนจะยังกล้ามเนื้ออีกมองแล้วใจเต้นโครมครามจนน่าอาย เฮ้อ เกิดมาโรแมนติกอะไรตอนนี้เล่า พอแล้ว ถ้ามันจำใจฝืนทนขนาดนั้นก็คงไม่มีความสุข ถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วล้มตัวลงนอนข้างๆ เล่นเอารุ้งพราวที่กำลังจะตอบ ถึงกับงงงวย คุณริก เขาจะว่าเธอไม่มียางอายหรือเปล่านะ เธอบอกว่าตอนนี้เธอยอมแล้ว หากครอบครัวรู้เข้าคงหัวใจวายตายกันไปตามๆกัน โดยเฉพาะพี่ชายของเธอ ตินสูร ไม่ต้องมาสะกิด เก็บนิ้วของเธอไปซะ ถ้าคืนนี้ยังอยากนอนหลับ หลับตากัดฟันพูดเสียงห้วน เมื่อมิวปลายนิ้วเรียวมาสะกิดที่ต้นแขน นึกอยากจะหักคอเล็กๆนั่นซะ ทีนี้เรามาทำสะกิด ไม่รู้หรอว่าร่างกายของเขามันทรมานมากแค่ไหน นี่คุณริกงอนหรือไงกัน รุ้งพราวอมยิ้มกับท่าทางสะดิดสะดิ้งของคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีทางพฤตินัย ไม่รู้หรอกนะว่าการที่ทำแบบนี้มันถูกหรือเปล่า แต่ว่าหัวใจของเธอมันกำลังตะโกนร้องเรียกให้ทำแบบนี้ ร่างบางลุกขึ้นนั่งก่อนจะขยับเข้าไปหาร่างสูงที่นอนข่มตาข้างๆ แล้วกลั้นใจทำในสิ่งที่ตัวเองไม่คาดคิดออกไป อะไรเข้าสิงเธอกันนะรุ้งพราว ถึงได้กล้าทำอะไรที่น่าเกลียดแบบนี้ เฮ้ย ริคาโดตะโกนลั่นแล้วลุกขึ้นพรวดมองหน้ารุ้งพราวด้วยความตกใจ เมื่อครู่สัมผัสอุ่นๆที่แนบทาบลงมาบนริมฝีปากของเขาอย่างแผ่วเบา ก่อนที่จะละออกไป เน่ หาเรื่องกันหรือไงยายเตี้ย คนที่เพิ่งใจกล้าแอบขโมยจูบชายหนุ่มแล้วได้แต่อมยิ้มไม่ตอบอะไร ไม่รู้ว่าตอนนี้เขากำลังหน้าแดงนี่ เป็นเพราะว่าโกรธหรือว่าเขินกันแน่ เอายังจะมายิ้มยั่วอีก รู้ใช่ไหมว่าจะโดนอะไร ฉันไม่สามารถที่จะปราณีเธอได้จริงๆนะรุ้ง ริคาโดบอกเสียงแผ่ว มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะเขาก็เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างมีความต้องการสูง และตั้งแต่ที่รุ้งพราวเดินเข้ามาในชีวิต เขาไม่เคยปลดปล่อยมัน นอกเสียจากคืนงานเลี้ยงที่โดนวางยา โดยฝีมือของอลิสรา อีกทั้งตอนนี้เขาก็ไม่ใช่ผู้ชายสาธารณะแล้วด้วย เพราะได้ยกร่างกายให้กับคนตรงหน้าไปแล้ว ถ้าอยากจะเรียกร้องเรื่องอย่างว่าจะให้ไปขอความช่วยเหลือจากใครได้ ถ้าไม่ใช่รุ้งพราว ก็กำลังจะอนุญาต แต่คุณริกน่ะล้มตัวลงนอนก่อน เสียงหวานตอบอุบอิบใบหน้าแดงก่ำ ใช่เล่นนะเราเนี่ย หลงใช่แล้วล่ะสิ ริคาโดแซวเมียตัวเองยิ้มกลิ่ม เรื่องแบบนี้นะมันไม่ใช่เรื่องน่าอายบอกไว้ก่อน เพราะต่อไปเราคงจะต้องทำมันบ่อยขึ้น พ่อฉันน่ะอยากได้หลานจะแย่อยู่แล้วไม่รู้หรือไง คุณริก พูดได้สิ ในเมื่อเธอเป็นฝ่ายถูกกระทำนี่นา แล้วนี่ก็อะไร มือไวชะมัด มากอดเธอตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ยอมรับว่ามันทั้งอบอุ่น และก็วาบหวามในเวลาเดียวกัน เธอไม่ได้จำใจใช่หรือเปล่า ถามย้ำอีกครั้ง เพราะเขาไม่ชอบการขัดขืน คนในอ้อมกอดส่ายหน้าเบาๆ จนอดใจไม่ไหว ต้องก้มลงไปฟัดแก้มใสสองฟอด ฉันน่ะ จริงจังนะ อยากพบพ่อกับแม่ของเธอด้วย ก็ได้ค่ะ แต่ไม่ใช่กับพี่ชายของเธอ เธอต้องโทรไปนัดบิดาและมารดาก่อน กลัวว่าถ้าเกิดไปสุ่มสี่สุ่มห้าแล้ว วันนั้นตินสูรจะกลับมาบ้าน เธอยังไม่อยากให้เสือสองตัวเจอกัน แต่รุ้งต้องโทรบอกท่านก่อนนะคะ ผ้าเช็ดตัวนี่ก็บางชะมัดเลย กอดกันแค่นี้ก็ได้อารมณ์วิวๆไปอีกแบบ ทะลึ่งอีกแล้ว ที่กำลังจะทำต่อไป เขาไม่เรียกว่าทะลึ่งหรอก เตรียมใจรับมันได้เลยยายจืด ไอ้ริกคนนี้จะฟัดให้หนำใจ เสียงเข้มเริ่มขาดขาดหายหาย เมื่อจมูกโด่งคมสัน ไล่ดอมดมบริเวณไหล่ระหง อะไรคือเคยจืดคะ รุ้งพราวถามขำๆ พลางเอียงคอให้ชายหนุ่ม ก็ฉันเคยตราหน้าเธอว่าเป็นยายจืด แต่เอาเข้าจริงๆ มันไม่จืดเลยสักนิด เพราะเธอน่ะหวานมาก หอมหวานไปทั้งตัวเลย ริคาโดตอบพลางโน้มหน้าเข้าหาหญิงสาว จนปลายจมูกชนกัน รุ้งพราวยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาวเรียงตัวกันอย่างสวยงาม ชายหนุ่มถูไถปลายจมูกอย่างหมั่นเคี้ยว รักนะยายตืด รักทั้งที่ยังงงตัวเองเหมือนกัน คุณริกน่ะชอบมาสารภาพในเวลาแบบนี้ตลอดเลย ไม่โรแมนติกเลยสักนิด แต่เธอชอบมากๆเลยนะ บอกตามตรง ใครบอกกันเล่า เขาเรียกว่าโรแมนติกสุดๆ อะไรจะน่าฟังเท่ากับเวลาพูดกันบนเตียง มันศักดิ์สิทธิ์จะตายไปเธอไม่คิดงั้นหรือไง รุ้งพราวตัวสั่นด้วยความตื่นเต้นเล็กน้อย เมื่อถูกร่างสูง ดันตัวลงนอนราบไปกับฟูก เขายกยิ้มที่มุมปาก จนเธอไม่กล้าที่จะสบตา ต้องเบือนหน้าหนีไปทางอื่นแล้วอมยิ้ม นี่เรามาถึงจุดนี้แล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ คนตรงหน้าคือสามีทางพฤตินัยของเธอ และอีกไม่นาน ก็จะเป็นทางนิตินัยด้วย เป็นคนที่เธอจะฝากชีวิตไว้กับเขาตราบชั่วนิรันดร์ ไม่ต้องกังวล เราจะมีความสุขด้วยกัน แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิต ฉันจะเป็นผู้ชายที่นอนอยู่ข้างๆเธอ ตื่นมาก็จะเห็นเป็นคนแรก ถึงจะมีลูก ฉันก็จะให้ไอ้ตัวแสบนอนแยกห้อง คุณริก อย่าคิดไกลสิ รุ้งพราวบอกแล้วหัวเราะออกมาเล็กน้อย ใบหน้าคมคายที่อยู่ห่างไม่กี่เซนติเมตรขมวดคิ้วเข้าหากัน มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เพราะฉันจะไม่ป้องกัน บอกเลยว่าจะใส่ไม่ยั้ง คนตัวโตมั่นใจว่าตัวเองมีของดี อีกทั้งยังหนุ่มยังแน่น ไม่แปลกหากลูกจะมาเกิดไว คุณริกพูดจาน่ากลัว แบบนี้รุ้งเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันไหมเนี่ย เธอถามปนแซงทำเป็นกลัว เน่ ยายใจโลเล พรุ่งนี้ได้คลานลงจากเตียงแน่ๆยายเตี้ย จบไปแล้วนะคะสำหรับทัณฑ์รักเพลิงพิศวาสตอนที่สิบเก้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าเติมเน็ตมาฟังคนเขารักกันนะคะ หวานๆไปทั้งตอนเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็ตอนต่อไปเนี่ยจะมีฉากอะไรบ้างก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้า ขอบคุณสำหรับการรับฟังและการติดตามมาโดยตลอดเลยค่ะ